มาถึงสกลนครก็ต้องมาลองทำผ้าลายครามครามจ้าจ้าจ้า
ลาวาเลย ลาวาอร่อย อร่อย
ร่ำรวยแม่เห็นเลขหรือยัง
เที่ยวหาอยู่นี่
หาอะไร
หาเลขหาเลข
หาเลขเหรอ ที่นี่เนี่ยเขามีชุมชนชาวคริสต์คาทอลิกเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปลาเพลิน อี พีนี้เราอยู่ที่จังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดนี้เราไม่เคยมาเลยนะแม่เนาะ นี่มาครั้งแรกเพราะว่าปามาทำงานก็เลยชวนแม่มาด้วย เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นเมืองของสามธรรม สามธรรม ธรรมะหนึ่ง
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมสอง
และธรรมชาติ
สามธรรมอย่างที่บอก สามธรรมที่ว่าเราจะไปทั้งหมดไหมติดตามชมนะคะ สำหรับจุดแรกนะคะ วันนี้พาแม่มาสักการะพระธาตุเชิงชุม ซึ่งถือว่าเป็นพระธาตุหรือว่าเป็นปูชนียสถานที่สำคัญที่สุดของชาวสกลนครค่ะ ที่นี่แม่ดูนะ เป็นพระธาตุเนี่ยที่สร้างขึ้นมาครอบองค์พระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์ด้วยกันค่ะ และข้างในนะคะก็เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อองค์แสนด้วย เขาถึงบอกว่าถ้ามาไหว้พระที่นี่นอกจากจะได้ความสิริมงคลแล้ว ยังได้เงินหมื่นเงินแสนกลับไปด้วย มาถึงสกลนครแล้วเราก็ต้องมาตามหาอาหารเวียดนามทานกันนะคะ เมื่อนี้ไปอยากทานปากหม้อก็เลยตามหาร้านที่ชื่อว่าปารีสค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่มีชื่อเสียงเก่าแก่มากว่า ยี่สิบ ปี เดี๋ยวเรามาชิมค่ะว่า ยี่สิบ ปีที่ยาวนานของเขาทำไปยังคงมีคนมาทานเยอะแยะ และก็ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ คนท้องถิ่นก็มาทานร้านนี้ค่ะ โอ้โห
ลาวาเลย
ลาวานะ อร่อยมาก
ข้าวเกรียบปากหม้อ ใส่ไข่แบบกรอบอร่อย อร่อย
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นตัวเด่นที่สุดของร้านนี้แม่ว่า
น้ำจิ้ม
ทำไมน้ำจิ้มเป็นยังไง
น้ำจิ้มมันทำให้ไม่เลี่ยน มาที่นี่ก็ต้องมาทานเดี๋ยวมาไม่ถึงสกลนคร
เมื่อเราจอดรถแล้วนะคะ จ่ายตังค์ยี่สิบบาท เป็นค่าบริการใช้รถท้องถิ่นขึ้นไปค่ะ มาถึงแล้วค่ะ เราก็จะต้องเดินไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ถึงจะเป็นจุดที่จะได้ชมรอยพระพุทธบาท แล้วก็จุดชมวิวต่างๆ สวนป่าร่มรื่นมากเลยค่ะ ตลอดเส้นทางเดินง่ายมากนะคะสำหรับคนที่จะมาตามรอยพระพุทธบาทไม่ลำบากเลย โอ้เห็นกล้องแล้วถอดหน้ากากเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มืออาชีพมืออาชีพมากค่ะ เหนื่อยไหมแม่
พอได้อยู่
ไหวอยู่นะ
ไหว
ใกล้ถึงแล้ว
ค่ะอันนี้สวยมาก
ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่หลายๆคนถ้ามาสกลนครแล้วต้องแวะมาค่ะ ด้านหลังเมื่อกี้นี้ที่เราเห็นก็คืออ่าเป็นเหมือนจำลองพระสุเมรุนะคะอยู่บนเทือกเขา แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยมีรอยพระพุทธบาทสี่รอยพระพุทธบาทด้วยกันนะคะบริเวณวัดตกแต่งได้อย่างร่มรื่นสวยงาม มีภาพแกะสลักหินทรายต่างๆ เป็นเรื่องราวของพุทธประวัติค่ะ แล้วก็ยังมีการแกะสลักหินขนาดใหญ่เป็นรูปของหลวงพ่อทวดด้วย เดี๋ยวขออนุญาตไปสักการะในแต่ละจุดนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง และถ้าเกิดว่าใครผ่านมาสกลนครอย่าลืมอย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะคะเมื่อกี้เราแลกเหรียญมานะคะยี่สิบบาท เพื่อที่จะมาโยนว่าเราจะสมหวังไหม มันจะมีทั้งความรักถูกหวยร่ำรวยโรคภัยต่างๆ ความสุข เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะร่ำรวย ส่วนแม่ไม่ลงเลย ไม่ลง จบข่าวมาถึงสกลนครเราก็ต้องมาลองหัดทำผ้าลายครามกันค่ะ วันนี้เรามาที่ครามสกลนะคะ เพื่อที่จะมาลองทำภารกิจ โดยที่ปากับแม่จะเลือกทำกันคนละอย่างแล้วเดี๋ยวมาลองมาพิสูจน์กันค่ะว่าใครทำลายได้สวยกว่ากันค่ะ มาค่ะ ต้นครามเป็นยังไงคะ
ค่ะ ต้นครามเขาเป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ เขาโตเต็มวัยประมาณ
อืม
สาม เดือนนะคะพอได้จาก
อืม
สาม เดือนนี้แล้วเนี่ย เราเกี่ยวเขาแล้วก็แช่น้ำนะคะ พอแช่น้ำเขาหนึ่งคืน สีเขาจะออกจากทางใบอะค่ะ จะเป็นสีเขียวฟ้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาปูนแดงอะค่ะ ไปจับเม็ดสีนั้น แล้วก็คือเราจะใช้การตีกวนนะคะ ตีกวนครามนะคะ ให้เขาจับเม็ดสีกับปูนแดง แล้วเราก็เอาเขาไปนอนอู่ ก็เหลือเนื้อคราม
อืม
ตัวเนื้อครามตรงนั้นนะคะยังย้อมไม่ติดนะคะ แล้วเราก็เอาเนื้อครามเนี่ยค่ะ เอาไปก่อหม้อนะคะ พอในการก่อหม้อเนี่ยค่ะ เราต้องเติมน้ำตาล เติมมะขามเปียก เติมน้ำด่าง เติมน้ำเปลือกไม้นะคะ ให้หม้อเขาเนี่ยทำปฏิกิริยาเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต ทำไมครามถึงบอกว่าเป็นครามมีชีวิตอะนะคะ เพราะว่าเขาต้องดูแลใส่ใจ มีการทานอาหารอย่างเงี้ยค่ะ ที่บอกไปอาหารที่บอกไปอะนะคะ แล้วพอถ้าสุกเต็มที่ของเขาจะเป็นสีเหลืองเขียว สีเหลืองเขียวตรงนี้คือครามพร้อมย้อม แต่ถ้าวันไหนครามหนีครามตายก็คือครามย้อมไม่ติด วันนั้นเนี่ยอาจจะให้อาหารไม่เพียงพอ หรือว่าบางครั้งเราไม่ได้ไปโจกเขา โจกก็คือการดึงอากาศเข้าลงไปนะคะ เป็นการตักขึ้นตักลงอะค่ะ พอเราย้อมเสร็จแล้วเนี่ย คือเราให้อาหารเขารุ่งเช้าเราก็ย้อมใหม่ได้ ก็จะหมุนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะ จะเป็นวิถีของชุมชนที่เขาทำมากันเกินร้อยปี เพราะว่าย่าทวดหมิวเนี่ยอายุ เก้าสิบสาม ปี เขาเพิ่งเขาเสียไปแล้วเนี่ย เขาก็ยังคือเขาทำมาตั้งแต่ในสมัยที่เขายังเป็นเด็กๆ เขาก็รู้เห็นครามมานานแล้วนะคะ เขาอยู่ที่ภูพาน ในสมัยนี้ก็มาทำแล้วก็มาประยุกต์ให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยใช่ค่ะ
ยุคสมัยอ่าโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะปาจะมาลองทำผ้าครามอย่างที่เขานิยมกัน แล้วก็ถ้ามาสกลนครแล้วเนี่ยไม่มาลองทำเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงเพราะว่าที่นี่ดังมากดังมากนะคะ แล้วก็เรามีไกด์สาวแสนสวยชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องกุหลาบค่ะ
น้องกุหลาบนะคะเดี๋ยวจะทำ
ค่ะวันนี้
เสื้อยืด
เสื้อยืดผสมลายค่ะเพราะว่าธรรมดาเราไม่ทำนะคะ
อ่าผสม
ง่ายไปง่ายไปค่ะ ต้อง advance มาลุยเริ่มต้นจากลายนี้นะ
ค่ะ
พับครึ่งก่อนเนาะ
พับจรวด
อ่ะพับยังไงอะพับยังไงอะต้อง advance <laughs> นี่มันไม่ใช่ผ้าที่รองแล้วอะอย่างนี้นะคะ พับครึ่งก่อนเสื้อนะคะ
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
แล้วก็พับเป็นจรวด พับครึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นจรวด คราวนี้ว่าถ้าเราทำมางานเราไม่สวยเหมือนเขาเราก็ก็จะได้แบบของเราอะนะคะได้ไหมช่วยดูนิดนึงเฉียงพอไหม
ได้ค่ะ
อ่ะ
อ่าอ่ามันชิ้นเดียว
จบแล้วค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้
ค่ะ
แล้วอะไรอีก
เสร็จแล้วเหรอ
ค่ะ
อ่ะของแม่เนี่ยทำผ้าพันคอนะคะ ก็จะเป็นลายแบบแบบลายนี้ซิกแซกซึ่งก็วิธีการก็คือเดี๋ยวต้องพับผ้าแบบทบไปทบมาก่อนนะแม่ ใช้ไม้นะคะ ประกบหน้าหลัง เฉียงอย่างนี้แล้วก็มัดยาง อาจจะหมดผืนค่ะ
ไปนอนตื่นก่อน
จากจุดที่เราทำลายบนเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงกรรมวิธีของการมาแช่มัดย้อมในลายคราม
ต่อไปล้างน้ำไม่ไม่
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาผ้าหรือเสื้อที่เราทำลายเรียบร้อยไปล้างน้ำก่อน แล้วก็เนี่ยล้างน้ำเสร็จแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะมาย้อมนะคะ ในครามก็คือจากต้นครามที่เขาแช่น้ำค้างคืนไว้หนึ่งวัน เพื่อที่จะดูว่าสีที่ติดเนี่ยจะเป็นสีครามสวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลองจุ่มนะคะ
จุ่มลงไปค่ะจุ่มลงไปหมดเลย ค่ะแล้วก็บีบ
ของแม่ เนี่ยค่ะ พอเอาจุ่มลงไปปุ๊บเนี่ย เราก็จะมาบีบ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 ตรงที่ไม่มีไม้ เขาบอกว่าประมาณสองนาที พอครบประมาณสักสองนาทีก็ เอาขึ้นมาขึ้นมา นี่เอาขึ้นมาแล้วบีบน้ำออก นะคะ
ครามจะเปลี่ยนสีก็ต่อเมื่อทำการออกซิไดซ์กับอากาศ
ชีวิตก็ต้อง
ครามมีชีวิตเราก็คุยกับครามได้
ก็ต้องพูดกับ เขาก็เออ
แม่เขาก็พูดกับครามว่าครามจ๋า
ติดลายมาสวยๆนะคะ
ให้ติดลายมาสวยๆหน่อยลุ้นมากนะคะ นี่คือน้ำที่สองแล้วนะคะ
ตามจ๋า
ที่เราขยี้
ติดลายมา
ครามจ๋าจ๋า <laughs> ตอนนี้นะคะปลาแช่ไปสองรอบค่ะ ปรากฏว่าสีเข้มแล้วเข้มแล้ว เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองแกะเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยกรีดมากอ้ายสวย ดูแล้ว เสร็จนี้จากนี้ทำอะไรนะ
ซัก
ไปซักนะคะ แล้วก็
ปั่นหมาดค่ะ
ปั่นมาแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะต้องส่งกลับไปให้ที่กรุงเทพนะคะ
ค่ะเสร็จแล้ว
เดี๋ยวจะใส่โชว์ แกะลายให้แม่นะคะ
ค่ะค่ะ
มีวี่แววว่าจะสวยเหมือนกัน
นี่นี่ของแม่ตักพักเดียวแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
นี่
เออ แม่แม่ทำเร็วกว่า มีความถี่สวยงาม นี่คือผ้าพันคอฝีมือคุณอารมณ์ค่ะ ตอนนี้ปามาถึงแล้วนะคะที่เต่างอย ซึ่งเป็นสิ่งหรือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ คนจากทั่วสารทิศประเทศไทยก็จะมาที่นี่กันเขามาหาเลขเด็ดเลขเด็ดค่ะ
อ้าวขออนุโมทนาสาธุเด้อพี่น้องนะครับโอ้โอ้ มาจากทาง
คือเต่างอยเนี่ยหลายคนสงสัย
ภาคเหนือมาอีกแล้วพี่น้องจากเชียงรายวันนี้
และหลายคนก็ได้ยินครั้งแรกจากเพลงของคุณจินตลาใช่ไหมคะต้องบอกก่อนว่าประวัติความเป็นมาที่นี่เนี่ยย้อนไปสี่ร้อยปีที่แล้วนะคะ
เมื่อวานนี้เชียงใหม่ลำปาง พี่น้องจากเชียงใหม่พี่น้องจากลำปาง
ไทยกับลาวเนี่ยเคยต่อสู้กันทำสงครามกัน
แม่สายครับหลั่งไหลกันนะครับมาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพก็ร่วมกับองค์พ่อพญาท่านนะครับ
แล้วก็ประเทศไทยชนะก็เลยต้อนคนลาวเนี่ยมาที่นี่บริเวณแม่น้ำพุงเนี่ยก็เจอความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมากมายที่นี่โดยเฉพาะมีเต่ามีเต่าเยอะมาก
ขออนุญาตอ่านรายชื่อนามนะ ครับครับให้ก่อนท่านได้รับรู้
ก็เลยตั้งชื่อหมู่บ้านหรืออำเภอนี้ว่าเต่างอยและชาวบ้านก็ร่วมกันสร้างสัญลักษณ์อย่างที่เราเห็นนะคะ
ผู้ใจบุญหมู่ที่หกบ้านป่าซางงาม
นั่นคือพญาเต่างอยค่ะคนมาที่นี่ก็มาบูชาเขาบอกว่าจะมีโชคมีลาภและที่สำคัญก็คือ
ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สาย เกาะช้างนี่อำเภอแม่สายก็มีนะครับ เกาะช้าง
อายุยืนยาวก็เลยอยากพาแม่มา
อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ไม่รู้ว่าแม่อยากอายุยืนยาวหรือว่าอยากได้เลขเด็ดกันแน่ได้ทั้งสองอย่างได้ทั้งสองอย่าง
ได้นำปัจจัยนะครับมาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพสามัคคีเป็นสามัคคีเป็นจุดแรกหนึ่งร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุนะครับ
อยากได้ทั้งสองอย่างนั้นขออนุญาตไปบูชาก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเห็นเลขอะไรแล้วเดี๋ยวจะบอกค่ะไปแม่
ผู้ใจบุญครับ นายไพรัตน์
แม่เห็นเลขหรือยัง
เนี่ยหาอยู่นี่
หาอะไร
หาเลขหาเลข
หาเลขเหรอ ตอนนี้ปามาอยู่ที่ชุมชนท่าแร่นะคะ ที่นี่เองเนี่ยถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งสำหรับสกลนคร เพราะว่ามีบ้านที่มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อย ปี ทั้งสองหลังนี้มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นค่ะ เพราะว่าผสมผสานระหว่างความเป็นเวียดนามและฝรั่งเศส ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเก่าแก่ที่หลายๆคนถ้ามาที่ชุมชนท่าแร่ก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินที่นี่ค่ะ ตอนนี้เรามายืนอยู่หน้าอาสนวิหารอัครเทวดามิคาเอลของเมืองท่าแร่นะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีชุมชนชาวคริสต์คาทอลิกเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย บ้านเรือนแทบทุกหลังที่นี่เนี่ยเป็นคาทอลิกหมดนะคะ ซึ่งเป็นคาทอลิกก็คือคนเวียดนามที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยอพยพกันเข้ามา ยุคแรกประมาณ สองสี่เจ็ดสอง ประมาณ สี่สิบ คนนะคะ จนกระทั่งก่อร่างสร้างตัวเป็นหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้ ข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์คริสต์ของคนที่นี่ค่ะ น่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะแม่ที่สกลนคร เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องขึ้นเครื่องกลับแล้วนะคะ เป็นไงบ้างรอบนี้เที่ยวสกลนครครั้งแรกในชีวิตเป็นไงบ้างคะ
สนุกดี
สนุกยังไงบ้าง
ก็ได้เที่ยวหลายหลายที่
ถือว่าครบนะแม่นะสามธรรมรอบนี้วันครึ่งค่ะ ไปครบทุกที่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีเวลานะคะ สกลนครคือเมืองรองที่ไม่มีธรรมชาติ หรือวัฒนธรรมเป็นรองใครเลย อยากให้มาสัมผัสจริงๆค่ะ เมืองนี้น่าท่องเที่ยวมาก ส่วน อี พี หน้าปลาจะพาไปเพลินที่ไหน และจะเพลินอะไรติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งให้ปลาด้วย แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า ปลาเพลิน